ครับวันนี้จะสาธิตเรื่องการตัดใบมะละกอนะครับ มะละกออย่างที่เราปลูกมาเนี่ย อ่านี่ก็ประมาณสี่ห้าเดือน
จ้ะ
ใบก็ประมาณสี่สิบห้าใบ ถามว่ามันเยอะไหม เยอะเกินความจำเป็น
เยอะ
มะละกอนะครับ ช่วงปกติเนี่ย เราไว้ยี่สิบยี่สิบห้าใบพอ หรือว่าช่วงแล้งเนี่ยยี่สิบแล้วแต่ระยะการปลูกด้วย อย่างเราปลูกสองเมตรสองเมตรครึ่ง ยี่สิบยี่สิบห้าใบ ถือว่าเหลือเฟือแล้วในการเลี้ยงลูก หกสิบถึงแปดสิบลูกหรือหรือเจ็ดสิบลูกเนี่ย พอเพียง แต่ถ้าเราไม่ตัดเกิดอะไรขึ้นครับ ความชื้นสูง สะสมโรคแมลงเปลืองปุ๋ยยา และหลายคนถาม บอก เป็นโรคอะไรคะใช้ยาอะไร ผมบอกไม่ต้องมาพ่นให้เสียเงินหรอก แบบนี้นะครับ ง่ายๆยากไหมครับ ตัดใบมะละกอ แค่เดินรอบเนี่ยครับ ดันมาด้านข้าง นับดูครับกี่ใบ แดดส่องถึงไหมทีเนี้ย พวกนี้ ไม่แย่งอาหาร ไม่โดนแดดไม่โดนอะไร ปรุงอาหารไม่ได้ สังเคราะห์แสงไม่ได้ แต่กินอาหารไหม
กิน
กินอาหารใช่ไหมครับ ตัดแต่งแบบนี้ ถามว่าก่อนนั้นเคยพ่นยาเนี่ย ตีมาสักห้าถัง จะเหลือกี่ถังครับ
ตามถัง
ตัดไว้ก่อนหยุดไว้ก่อน